เราก็มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับพระจันทร์ ครึ่งเสี้ยวนะครับ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับตีห้าแล้วนะครับ พระจันทร์ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกครับ <laughs> อันนี้บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เห็นไหมมียาน ยู เอฟ โอ ด้วย เห็นไหมมาแล้วยานลำใหญ่ด้วยนะ มาเยือนด้วย นี่ก็บรรยากาศยามเช้าๆครับ อืมเราเห็นยาน ยู เอฟ โอ ไหมครับ จอดนิ่งเลย มาดูเสาสัญญาณด้วยสัญญาณอะไรเนี่ย พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วย ยามเช้าๆนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อากาศยามเช้าครับบรรยากาศดีครับเย็นด้วยโอ้โห พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับนิดนี่ก็เล็บนะครับ มันก็เล็บมือเราเนี่ย โผล่นิดนิด นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระจันทร์ด้านทิศตะวันออกครับ ขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็เต็มดวง นิดเดียว ก็เล็บมือ ดูบรรยากาศยามเช้าๆครับ อากาศเย็นดีนะวันนี้เย็นดี อากาศเย็นดีมาก บรรยากาศดี พระจันทร์ยามเช้าครับ มีเสียงไก่ด้วย จ๊อกแจ๊กจอแจด้วย เสียงไก่ขันด้วยยามรับยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าๆนี่อบอุ่นนะครับสบายใจครับ บรรยากาศดีมากบรรยากาศยามเช้าๆ